ในช่วงหลายวันมานี้นะคะก็มีมัลแวร์หรือว่าสิ่งที่มาก่อกวนการใช้งานของเราที่เป็นอันตรายกำลังระบาดหนักอยู่บน Facebook ค่ะหลายคนที่ใช้งานตอนนี้นะคะก็อาจจะได้เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยในกลุ่มต่างๆเต็มไปด้วยสมาชิกที่โพสต์ข้อความกันแปลกๆมีลิงก์แปลกๆแนบมาด้วยนะคะข้อความก็อย่างเช่นวิดีโอใหม่สุดฮอตร้อนๆความลับของความรักออนไลน์แบบนี้เนี่ยถ้าใครหลงคลิกไปก็จะกลายเป็นผู้โพสต์ข้อความนี้พร้อมกับลิงก์แปลกๆนี้ต่อไปให้คนอื่นโดยที่เราไม่ได้พิมพ์เองค่ะแต่ว่ามัลแวร์ตัวนี้ต่างหากที่เป็นคนแอบจัดการส่งต่อไปให้แล้วพวกข้อความและลิงก์ที่ว่านี้ก็มักจะเป็นชวนดูรูปวาบวิวหรือว่าข่าวปลอมซะด้วยค่ะซึ่งก็จะทำให้เราเสียภาพพจน์ไปซะอีกนะคะดังนั้นวันนี้ลองมาดูวิธีแก้ไขแล้วก็ป้องกันกันค่ะ มัลแวร์ลักษณะนี้นะคะไม่ใช่ของใหม่เลยค่ะเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำบน Facebook ที่ก็มุกเดิมๆเลยค่ะหลอกด้วยข้อความกระตุ้นต่อมอยากคลิกอย่างเช่นเรื่องที่เป็นกระแสอยู่ตอนนั้นหรือว่าบอกให้ดูเรื่องวาบวิวซึ่งมักจะมีลิงก์ให้กดเข้าไปดูต่อนะคะแต่ถ้าหากหลงกลกดลิงก์ไปก็จะติดไวรัสมัลแวร์ทันทีใครที่เผลอติดไปแล้วต้องรีบนำเอามัลแวร์ตัวนี้ออกไปทันทีเลยค่ะโดยวิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือให้ลบแอปที่น่าสงสัยว่าจะเป็นมัลแวร์ที่ว่านี้ออกไปจาก Facebook โดยเข้าไปที่ Facebook แล้วก็เลือกตั้งค่าแล้วก็เลือกแอปนะคะจากนั้นให้เลือกลบแอปแปลกๆที่ดูแล้วไม่น่าจะใช่ที่เราตั้งใจติดตั้งออกไปค่ะโดยกดที่ลบแอป แต่ถ้าหากไม่มั่นใจว่าเป็นแอปไหนกันแน่ก็ลบแอปออกไปให้หมดก่อนนะคะเมื่อลบแอปเรียบร้อยแล้วก็ให้เปลี่ยน password ของ Facebook สมัยด้วยค่ะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นและก็เพื่อไม่ให้คนอื่นๆติดมัลแวร์ต่อก็ควรจะตรวจสอบโพสต์ที่มัลแวร์ตัวนี้ได้ทำการโพสต์ไปแล้วด้วยนะคะโดยให้ตรวจสอบว่าบัญชีของคุณเนี่ยโพสต์อะไรไปบ้างตรวจที่หน้าบันทึกกิจกรรมค่ะที่จะแสดงกิจกรรมที่คุณเคยทำบน Facebook เอาไว้นะคะลองหาว่ามีอะไรบ้างที่ไม่ใช่สิ่งที่คุณเป็นคนโพสต์ก็ให้ลบออกไปค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าไวรัสลักษณะนี้ไม่ใช่ของใหม่นะคะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆแค่เปลี่ยนแปลงข้อความเท่านั้นเองค่ะวิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือให้ตั้งสติดีๆก่อนจะคลิกลิงก์ใดๆในกรณีที่เจอโพสต์ชวนคลิกอย่างเช่นช็อตเด็ดคลิปดังหรือคลิปหลุดดาราต่างๆยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษนะคะว่าจะเป็นไวรัสหรือมัลแวร์และก่อนจะคลิกลิงก์ใดๆให้สังเกตดูชื่อลิงก์ดังกล่าวด้วยค่ะว่ามาจากไหนนะคะถ้าหากว่าเป็นข่าวก็ควรจะมาจากสำนักข่าวลองตรวจสอบดูตัวสะกดกันดีๆด้วยค่ะและถ้าหากว่าไม่คุ้นเคยหรือว่าลิงก์นั้นดูแปลกๆก็อย่าเพิ่งไปคลิกเป็นดีที่สุดนะคะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ที่เว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช ไอ เอส ดอท คอม ค่ะ